คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพาไปสร้างใบงานใน liveworksheets นะคะ ใบงานวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานประเภททำเครื่องหมายถูก ลงในกล่องคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ลงชื่อเข้าใช้กันก่อนเลยค่ะ โดยที่ไปคลิกที่คำว่า Teacher Access นะคะจากนั้นใส่ username password ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่คำว่า enter ค่ะ แล้วหน้าจอนะคะก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราได้อัปโหลดไฟล์ใบงานในคอมของเราลงใน liveworksheet ค่ะ โดยที่ไปคลิกที่คำว่าเลือกไฟล์นะคะ แล้วก็หาไฟล์ใบงานที่อยู่ในคอมของเราได้เลยค่ะ ไฟล์ในที่นี้นะคะจะต้องเป็นไฟล์ 3 ประเภทนี้เท่านั้น ประเภทที่ 1 ก็คือไฟล์ PDF ประเภทที่ 2 ไฟล์ JPG และประเภทที่ 3 ไฟล์ PNG เท่านั้นนะคะ พอเราได้ใบงานเรียบร้อยนะคะ เราไปคลิกที่คำว่าอัปโหลดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นใบงานของเรานะคะ ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอ ใบงานในวันนี้นะคะจะเป็นใบงานให้ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าใบงานนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โดยที่มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะคำชี้แจงนะคะก็คือให้ติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมที่คิดว่าเป็นคำที่เขียนถูกต้องเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1นะคะคำว่ากลิ่นอายด้านซ้ายมือ และด้านขวามือก็คือกลิ่นไอนะคะ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างของคำที่เขียนถูกต้อง ข้อที่2คำว่าอนุญาตนะคะ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ข้อที่3สังเกตก็มีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เราจะต้องสร้างกล่องข้อความนะคะ ให้ครบทั้ง10ข้อ และให้ครบทั้งฝั่งซ้ายมือ และฝั่งขวามือนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกล่องข้อความกันเลยค่ะ วิธีการสร้างกล่องข้อความนะคะ ให้คลิกไปที่เครื่องมือ Edit นะคะ ที่เป็นรูปดินสอนี้นะคะ จากนั้นเมาส์ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปบวก แล้วให้เราสร้างกล่องข้อความไปในส่วนของชื่อนามสกุลก่อนเลย สร้างไว้สำหรับให้นักเรียนนะคะ มาพิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนเอง สร้างกล่องข้อความในส่วนของเลขที่ และสร้างกล่องข้อความลงในส่วนของชั้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องไปสร้างกล่องข้อความในแต่ละข้อด้วยนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกล่องข้อความของทุกๆข้อกันเลยดีกว่าค่ะ สร้างคลุมไปแบบนี้เลยนะคะ พยายามสร้างกล่องข้อความให้มีขนาดเท่ากันนะคะ จะได้ง่ายต่อการใส่คำสั่ง สร้างฝั่งซ้ายมือเสร็จเรียบร้อย เราไปสร้างกล่องข้อความทางฝั่งขวามือกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็สร้างกล่องข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อควรระวังในการสร้างกล่องข้อความนะคะ 1 เลยต้องระวังกล่องข้อความไปทับซ้อนกันในแต่ละกล่องนะคะ เราจะไม่สร้างกล่องข้อความให้มันซ้อนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำใบงานแล้วเนี่ย กล่องข้อความนั้นจะใช้ไม่ได้ค่ะ2เลยนะคะ เราต้องสร้างกล่องข้อความให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ จะได้ง่ายต่อการใส่คำสั่งค่ะ เมื่อเราสร้างกล่องข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการใส่โค้ด หรือว่าใส่คำสั่งให้แต่ละกล่องข้อความค่ะ โดยที่คำสั่งของใบงานประเภทติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องคำตอบนี้นะคะ จะมีคำสั่งว่าติ๊กโคลอนแล้วก็ตามด้วยคำว่า yes นะคะ ช่องไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จะใส่คำสั่งว่าติ๊กโคลอนแล้วก็ตามด้วยคำว่า yes แต่ถ้าช่องไหนที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราจะใส่คำสั่งในช่องนั้นว่าติ๊กโคลอนและก็ตามด้วยคำว่า no นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มใส่คำสั่งให้แต่ละข้อกันเลยดีกว่าค่ะ คลิกไปที่กล่องข้อความที่เราจะใส่คำสั่งนะคะ คลิก1ครั้ง เรามาดูกันก่อนนะคะว่าข้อ1เนี่ยด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะคะ เป็นคำที่เขียนถูกต้องคะ ระหว่างกลิ่นอายกับกลิ่นไอ คำไหนเป็นคำที่ถูกต้องคะ คำนี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่ากลิ่นอาย เพราะฉะนั้นช่องนี้เราจะต้องใส่คำสั่งว่าติ๊กโคลอน yes ส่วนช่องกลิ่นอายเนี่ยเป็นคำที่ผิดใช่ไหมคะ เราจะใส่คำสั่งว่าติ๊กโคลอนแล้วก็ no นะคะ แบบนี้เลยค่ะ tick colon yes นะคะ จากนั้นคำว่ากลิ่นไอเป็นคำที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่คำสั่งว่าติ๊ก no นะคะ tick colon ตามด้วย no ค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาที่ข้อ 2 นะคะ ระหว่างคำด้านซ้ายมืออนุญาตที่ไม่มีสระอี กับด้านขวามืออนุญาตที่มีสระอี แบบไหนคะที่เขียนถูกต้อง อนุญาตที่ไม่มีสระอีใช่ไหมคะ ถึงจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นช่องนี้เราจะใส่คำสั่งว่าติ๊กโคลอนแล้วก็ yes ส่วนอนุญาตที่เขียนไม่ถูกต้อง เราจะใส่คำสั่งว่าติ๊กโคลอนตามด้วย no ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกข้อเลยนะคะ ข้อ 3 สังเกตไม่มีสระอุนะคะ เพราะฉะนั้นติ๊กคำว่า yes ทั้งนี้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นติ๊กแล้วก็ no รสชาติ รสชาติ ชาติต้องมีต่อเต่าสระอิ เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องใส่คำว่าติ๊ก yes รสชาติด้านนี้ไม่ถูกต้องใส่คำสั่งว่าติ๊ก แล้วก็ no ใส่บาตรใส่บาตรต้องมีรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้นใส่บาตรอันนี้ไม่ถูกต้อง ใส่คำสั่งว่าติ๊กแล้วก็ no ใส่บาตรด้านนี้ถูกต้อง ใส่คำสั่งว่าติ๊กแล้วก็ yes กระเทยนะคะ กระเทยต้องไม่มีรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้นกระเทยด้านนี้ผิด ใส่คำสั่งว่าติ๊กแล้วก็ no กระเทยด้านขวามือถูก ใส่คำสั่งว่าติ๊กแล้วก็ yes นะคะ หลังจากที่เราใส่คำสั่งให้กับทุกๆกล่องข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบความถูกต้องกันเลยดีกว่าค่ะ โดยให้คลิกไปที่เครื่องมือ รูปแว่นขยายตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องมือ Preview ค่ะ คลิกไปเลยค่ะ 1 ครั้ง แล้วจากนั้นนะคะ เราลองเลื่อนลงมาดูข้างล่างกันก่อนเลยนะคะ ช่องสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นช่องกล่องข้อความที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวมาลองพิมพ์ชื่อนามสกุลกันก่อนเลยค่ะ ว่าสามารถพิมพ์ได้หรือเปล่า พิมพ์ได้นะคะ ชื่อนามสกุล เลขที่ใส่ได้ไหม ชั้นใส่ได้หรือเปล่า สามารถใส่ได้นะคะ จากนั้นเรามาลองทำเครื่องหมายถูกใส่ในช่องว่างที่กำหนดไว้ให้เลยค่ะ ลองใส่ไปแบบมั่วๆก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเว็บไซต์สามารถประมวลผลออกมาได้จริงหรือเปล่า พอทำครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ ให้มาคลิกที่คำว่า finish ตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ 1 ครั้ง จากนั้นเลื่อนขึ้นมาดูค่ะ เว็บไซต์นะคะก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ตรวจใบงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 คะแนนค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าข้อไหนที่เราทำถูกเนี่ยจะขึ้นช่องสีเขียว และข้อไหนที่เราทำผิดนะคะ ก็จะขึ้นเป็นช่องสีแดงเลย ถ้าใบงานที่เราสร้างนะคะ สามารถทำได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเราสามารถส่งใบงานนี้ให้กับนักเรียนได้เข้ามาทำได้เลยนะคะ ก่อนที่จะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปบันทึกใบงานกันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่คลิกไปที่เครื่องมือรูปเครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลย 1 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกไปที่คำว่า no ตรงนี้เลยค่ะ คลิก 1 ครั้ง แล้วก็มาตั้งชื่อใบงานของเรา ตั้งชื่อใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกไปที่คำว่า save ได้เลยค่ะ จากนั้นไปคลิกคำว่า Open Worksheet ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่คำว่า Custom Link แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ คลิกไปที่คำว่า Copy Link ค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์ที่สามารถส่งให้นักเรียนได้เข้ามาทำใบงานที่เราสร้างใน Live Worksheet ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอพาสร้างใบงานประเภททำเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างให้ถูกต้องวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ จะพาสร้างใบงานประเภทอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ